วันนี้ไปเที่ยวประจวบกับครีมกันดีกว่าค่ะ เบื่อกรุงเทพกันหรือเปล่า ไปเที่ยวแบบหลบเมืองกันดีกว่า ถ้าพูดถึงชายหาดนะคะครีมเชื่อว่าทุกคนต้องนึกถึงหาดทรายสีขาวๆตัดกับน้ำทะเลสีฟ้า แต่ว่าวันนี้ค่ะครีมจะพาทุกคนมาชายหาดที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แถมเป็นจุดเช็คอินที่สวยงามอีกด้วย ถ้าอยากรู้แล้วว่าคือที่ไหนงั้นเราไปเลย วันนี้ค่ะจุดหมายของพวกเราอยู่ที่ตำบลทรายทอง อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งมีหาดทราย unseen ที่น่าสนใจอย่างหาดฝั่งแดงค่ะ ซึ่งที่หาดแห่งนี้นะคะมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใคร คือมีแนวหน้าผาสีแดง ที่มีลวดลายสวยงามแปลกตา และก็มีความยาวกว่า 5 กิโลเมตร สูงถึง 30 เมตรเลยทีเดียวค่ะ และที่หาดแห่งนี้มีลวดลายแบบนี้ได้ ก็เพราะเกิดจากการถูกคลื่นและลมทะเลกัดเซาะมาเป็นเวลากว่าแสนปีเลยนะคะทำให้ชายหาดแห่งนี้เป็นจุดเช็คอิน ถ่ายรูปที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสครีมอยากให้ทุกคนมาเที่ยวหลบเมืองกันที่นี่ดูสักครั้งค่ะ แต่ที่เที่ยวหลบเมืองของครีมไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ ยังมีที่เที่ยวที่น่าสนใจอยู่อีกหนึ่งแห่งค่ะ อย่างที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มร้อยพันมะพร้าวไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลปากแพรกอำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ไหนๆครีมก็พาทุกคนนะคะ มาเที่ยวหลบเมืองกันแล้วต่อไปค่ะครีมจะพาทุกคนเนี่ยไปซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไป และของดีของเด็ดของที่นี่ค่ะ ได้ข่าวมาว่าทุกอย่างทำมาจากมะพร้าว เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะครีมก็อยู่กับพี่วุฒิค่ะ ซึ่งพี่วุฒินะคะก็คือผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านทุ่งสะท้อนแห่งนี้ค่ะ ยังไงก็ให้พี่วุฒิแนะนำตัวกับกล้องหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิรุธกลมเกลี้ยงครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านทุ่งสะท้อนครับ
ครีมอยากถามเลยนะคะว่า
ครับ
วิสาหกิจแห่งนี้เนี่ยได้ทำอะไรหรือว่าสร้างรายได้สร้างประโยชน์ยังไงให้กับชุมชนแห่งนี้บ้างคะ
ครับวิสาหกิจชุมชนร้อยพันมะพร้าวไทยนะครับ ก็ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 6 นะครับ บ้านทุ่งสะท้อน
อืม
อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อาชีพนะครับของคนบ้านทุ่งสะท้อนก็อาชีพเกษตรนะครับ ของเราก็มีสวนปาล์ม สวนยางพารา
อา
แล้วก็สวนมะพร้าว แล้วก็โดยเฉพาะมะพร้าวเนี่ยนะครับ เราก็มีผลผลิตนะครับ ต่อรอบ 45 วันเนี่ยนะครับ 130,000 ลูกถึง 150,000 ลูกทีเดียวนะครับ
จุดเริ่มต้นของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มร้อยพันมะพร้าวไทย ได้เริ่มจากประธานกลุ่มที่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และมีทุนทรัพยากรที่มีในชุมชน มาช่วยกันตั้งกลุ่มผลิตมะพร้าวสกัดเย็น ก่อนจะตั้งเป็นชื่อกลุ่มร้อยพันมะพร้าวไทยค่ะ ซึ่งทุกคนที่ชุมชนนี้ต่างก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จนสามารถผลิตสินค้าต่างๆ ที่มีคุณภาพสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากมายเลยค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของที่นี่ก็มีน่าสนใจเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไฮไลท์อย่างน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นคุณภาพสูง ที่ผลิตจากมะพร้าวสดที่ได้มาตรฐาน GAP ทำให้สามารถเก็บเอาไว้ได้นานกว่าปกติ ไม่มีกลิ่นหืน และไม่ระคายคออีกด้วยค่ะ ส่วนน้ำมันมะพร้าวของที่นี่ก็ถูกนำมาใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางอีกด้วยนะคะ เช่น เจลบำรุงผิว โลชั่น น้ำมันบำรุงผม นอกจากนี้ยังมีแป้งมะพร้าวที่สามารถนำไปทำขนมอบกรอบได้หลายชนิด เช่น ทองม้วนแป้งมะพร้าว คุกกี้ลูกเกด คุกกี้กล้วยตากอีกด้วย ซึ่งทางกรมการค้าภายในได้เข้ามาช่วยชุมชนแห่งนี้ พัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการผลิตสินค้าใหม่ๆ เช่น ยาสีฟัน และครีมทาผิวจากสมุนไพรที่มีคุณสมบัติเด่นในการฆ่าเชื้อ ซึ่งเหมาะกับยุคนี้มากๆค่ะ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้สวยงาม และขยายช่องทางการจัดจำหน่ายให้เข้าถึงลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเที่ยวหลบเมืองของครีมในวันนี้ค่ะสำหรับวันหยุดยาวถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มร้อยพันมะพร้าวไทยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ ที่สำคัญเลย อย่าลืมซื้อของนี่ ติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สร้างสรรค์โดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์